สวัสดีครับ วันนี้ Feel Free Kayak Fishing ก็จะพาทุกคนมาที่เขื่อนศรีนครินทร์ที่มาที่นี่ก็เพราะว่ามีเทคนิคต่างๆมาแนะนำเกี่ยวกับการตกปลาเลาะหน้าผาแนวหินปลาที่เราจะเจอที่เนี่ยจะเป็นแรกๆเลยนะครับปลาที่ชอบอยู่แนวหินนี้ก็คือปลาช่อนงูเห่าเพราะว่าลักษณะตามธรรมชาติของมันอ่ะมันชอบ หลบอยู่ตามซอกหินตามน้ำตื้นริมฝั่งเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีปลากระสูบปลาชะโดแต่แน่ๆวันนี้จะมาหาช่อนงูเห่า หมุนว่ายแล้วมันตบแบบผมว่า อุ้ยโอนแม่งตามมาถึงนี่เลย เออ เห็นไหมครับสังเกตว่าผมจะใช้แรงเฉื่อยของเรือไหลไปเรื่อยๆ เทคนิคสำคัญนะสังเกตด้านลมด้วยนะครับการพายเลาะอย่างเงี้ยถ้าให้ลมนิ่งหรือว่าลมส่งหลังจะดีมากนะครับเพราะว่าเรือเราจะไปข้างหน้าเรื่อยๆเห็นไหมครับว่าผมพายทีสองทีหยุดแล้วก็ใช้หางเสือแต่ใช้ขาบังคับซ้ายขวาซ้ายขวา นะครับในการควบคุมเรือใช้แรงเฉื่อย เพราะว่าถ้าเกิดเราพายไปเรื่อยๆเนี่ยเราเข้าถึงหมายเร็วแน่นอนอย่างตอนเนี้ยผมเล็งที่ตอไม้เนี้ยมันน่าจะมีปลา หยุดพายเลยครับพายสองทีหยุดแล้วก็ใช้หางเสือบังคับเอาการเลี้ยงหางเสือบางทีเรากดขวาปุ๊บเรือหางไปมากเราต้องเล่นซ้ายขวาซ้ายขวาเลี้ยงมันไว้นะครับถ้าเรายังมีแรงเฉื่อยอยู่
ดูช้อนงูเห่า ใหญ่ เอาสวิงไว้ดิ
โอ้โหมันเริ่ม เต็มปากนะครับตัวนี้ โอ้ โอ้ ตีลอดลิงช่อนงูเห่า What a beauty เป็นไงตัวนี้ เนี่ยสิ่งที่ตามหา ที่เราตีเลาะหน้าผาหน้าหินเนี่ยมันนอนอยู่อย่างนี้เพราะเนี่ยครับตัวลักษณะที่มันยาวๆเงี้ยมันจะนอนอยู่กับซอกหินตื้นๆเนี่ยตีกบ สุดยอดเลยมันดูดเนี่ยในลักษณะเนี่ยคือ มันจะไม่กัดแบบชิโร่ชิโร่จะกัดแป้มแป้มตัวนี้แบบช่อนแบบ ขึ้นมาแล้วดูดลงปุ๊บ เหมือนจะกัดแล้วก็ดูดด้วย เหยื่อ 5.5 เซน Gotto 5.5 เนี่ย เข้าไปทั้งตัวเลยเข้าไปทั้งตัว สุดยอดเลยตัวนี้ก็โอเคพร้อมแล้วเนี่ยสียังสดอยู่เลยเป็นไง <laughs> ช่อนงูเห่า อ้วนมากตัวนี้คือปลาช่อนงูเห่าไทยเนี่ยหาค่อนข้างยากแล้วก็ ตกแบบ อนุรักษ์เนี่ยพร้อมแข็งแรงดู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 เป็นไงไฟพร้อมแล้วไปตั้งตัวให้ตรงนี่ หันไปทางน้ำใสดีกว่าเป็นไง yes สุดยอดเลยเหยื่อแห้งแล้วทีนี้เห็นฟันเลยรอยฟันช่อนงูเห่า ริมฝีปากจะมีฟันเป็นซี่ๆนะครับแต่ว่าข้างในอ่ะมันจะมีถี่ๆเนี่ยเป็นเหงือกที่แบบว่าคอยบด ขยี้ลูกปลา เนี่ยพอเหยื่อแห้งเสร็จแล้วคือว่า Gotto ตัวนี้ยังไม่โดนปลาเลย แล้วมันดูดเข้าไปในคอครับเนี่ยจะเห็นว่าเป็นรอยซี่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 ก็คือมันดูดไปในคอคือข้างในมันจะคอยบดเหยื่อดู กบเละเลยดูดเข้าไปในคอ นี่ครับช่อนงูเห่าเนี่ยอย่างเงี้ยคือ prime habitat เลยคือแบบว่าช่อนงูเห่าอยู่นี้แน่นอน มีหินอย่างเงี้ยมีร่องหินช่อนงูเห่ามันจะนอนอยู่นะครับแล้ว คือเราตีอ่ะเราตีออกตรงน้ำโล่งๆ หรือบางทีเราตีขึ้นฝั่งไปเลย นะครับ ควาย ตัวนี้กัดไม่เหมือนช่อนงูเห่าเลยอ่ะกัดตูมแล้วเห็นหางกระโดดด้วยมันกัดไม่เหมือนช่อนงูเห่าจริงนึกว่าชะโด ใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยตัวนี้โคตรช่อนงูเห่า <laughs> กอดก็โตเต็มปาก 2 3 4 5ตอนแรกมันกัดอ่ะ นึกว่าชะโดมันขึ้นมาทั้งตัวสะบัดหางตีด้วยกิน Gotto ตัวใหม่ โอ้เบ็ดมาสตาร์ตัวใหม่ทะลุเลย เบ็ดแข็งมากเลยตัวนี้ yes โดนเสียงกวนไปทนไม่ได้ต้องมากัด เมื่อกี้ไปชั่งมา4.2 โล ความใหญ่ความสวยงามของตัวนี้ สุดยอด เดี๋ยวอนุบาลพักหนึ่งนะครับแล้วก็เข้าไปได้ โอเค หายใจวุบเอาเนี่ยใส่หัวไปเลยโอ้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  <laughs> โดนไปกุ๊ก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 เห็นไหมตีกบ Gotto เลาะตะลิงกุ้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 ง จากที่ได้พูดเรื่องแรงเฉื่อยไปแล้วนะครับแล้วการใช้หางเสือในการควบคุมเรือขณะที่เราพายเลาะตลิ่งในการตกปลานะครับ ทีเนี้ย จะทำไงให้แนบเนียนเวลาเราตกปลาเพราะปกติเรามากับไตเรือเขาใช้ไม้พายไทยนะครับแต่ควักน้ำแต่แทบจะไม่ยกพายขึ้นเลยมันจะนิ่มและไม่มีเสียงแต่ไม้พายของคายักเนี่ย เพราะ ใบพายมันใหญ่แล้วมันการวักน้ำคือลักษณะการพายมันต่างกันทำให้การควักน้ำเนี่ยมันมีเสียง นะครับแต่เราอ่ะจะเข้าหมายปลาช่อนมันตื่นทีนี้แนะนำ เลาะตลิ่งนะครับเลาะตลิ่ง แต่เวลาเราพายอ่ะเราพายไม่หมด stroke คือหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่ง stroke เราพายมาถึงข้างหน้าแล้วยกขึ้นตรงๆโดยไม่มีการบิดข้อมือปกติเราจะบิดเพื่อยกควักขึ้นมาเพื่อให้แรงเราผลักไปข้างหน้าเราจะพายแค่นี้ พายปุ๊บ มาถึงข้างหน้า อันนี้ยกขึ้นตรงๆเลยนะครับ ต่างจากที่เราเคยพายแบบว่า เนี้ยแล้วบิดนะ เพื่อผลักให้ตัวเราออกไป เราจะไม่พายงั้นเราอาศัยแค่ เขาเรียกการย่องเบาพายย่องเบานะครับ จุ่มพายลงลึกๆยกขึ้นตรงๆเลยนะจะมีเสียงน้อยมาก ยกขึ้นตรงๆ พายหนักก็ได้นะพายหนักก็ได้ครับ ยกขึ้นตรงๆไม่มีการกระชากไปอีกทีโอเคนี่แหละคือการย่องเบาในการตก